จำฉันได้อยู่ไหม คนที่เคยรักกันจำฉันได้บ้างไหม หรือวันเวลาพาเธอให้ลืมแล้วลืมหมดใจ ลืมแล้วใครที่เคยผูกพัน ลืมหรือจำได้ทุกคนลืมฉันหรือยัง <laughs> ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง FEELFERN Channel นะคะ วันนี้กลับมากับ Reaction เพลงขึ้นใจของนุนิวนั่นเองนะคะทุกคนหายไปนานหวังว่าทุกคนจะยังไม่ลืมกันนะคะ จำฉันได้อยู่ไหมก็เลยพอดีเลยนะคะเพลงนี้บอกเลยว่าสำหรับเพลงขึ้นใจคือชอบมากและ MV เคยเห็นผ่านๆเคยเห็นแวบๆแล้วมีอิงฟ้าเอ่ยอะไรเอ่ยมีพี่แม็กเอ่ยอะไรอย่างนี้เคยเห็นแวบๆแล้วแต่ดูแบบเต็มๆตั้งแต่ต้นจนจบคือยังไม่เคยดูแบบ อย่างนั้นโอเคปะมาดูพร้อมกันกับทุกคนเนี่ยแหละแต่เพลงคือฟังจนไม่รู้ที่จะแบบว่านับรอบยังไงแล้วคือนับไม่ถ้วนทุกคนฟังจนร้องได้ตั้งแต่ต้นจนจบแล้วบอกอย่างนี้เลยดีกว่า แต่วันนี้จะมาดู MV แบบเต็มๆแบบเรียกได้ว่าเต็มๆครั้งแรกนะคะที่นี่เลยไปดูพร้อมกันเลยค่ะ เปิดมาด้วยอิงฟ้าเลยเหรอ ว้าว
เพราะฉันคนเดียวที่ยังต้องจมกับเรื่องราวเก่าๆ เพราะฉันไม่เคยมีใครสักคนเข้ามาลบภาพเราวันที่ฉันต้องเหงาแต่ใจเธอนั้นมีแต่เขา
ขนลุก แอบนึกถึงข้ามฟ้าเบาๆความชุด
แค่ฉันที่ยังไม่เปลี่ยนไป
ความฉาก
ลมหนาวที่ผ่านมา พาให้ฉันต้องใจหายเธอนั้นอยู่ที่ไหน มีใครข้างเธอใช่หรือเปล่าใจเจ้าเอ๋ยนะใจ ยิ่งคิดถึงเขาเท่าไร
ว้าว
ยิ่งมีคำถามที่ใจอยากรู้ จำฉันได้อยู่ไหม คนที่เคยรักกันจำฉันได้บ้างไหม หรือวันเวลาพาเธอให้ลืมแล้วลืมหมดใจ
ละมุนน่ะ
ลืมแล้วใครที่เคยผูกพัน
น่ารัก
หรือมีแค่ฉันที่จำขึ้นใจ
เจ้าชายน้อย เหมือนบ๊อบมีแบบปีกข้างหลัง
ฉันก็ยินดีที่เธอได้มี รักครั้งใหม่ ไม่หวังให้เธอยังคงเก็บใจ เอาไว้ที่เก่าแค่บางครั้งที่อยากถามสักนาทีบางเรื่องเปล่าที่เธอยังจำคนคนนี
เขานึกถึงอดีตได้เหรอ ว้า
้
ย
ลมหนาวที่ผ่านมา
อุ้ยชุดนี้สวยมาก
พาให้ฉันต้องใจหายเธอนั้นอยู่ที่ไหน
ว้ายสวย
มีใครข้างเธอใช่ไหมใจจะเปื่อยแล้วใจ ยิ่งคิดถึงเขาเท่าไร
Oh my god
ยิ่งมีคำถามที่ใจ
มีแต่คำว่าสวยเต็มไปหมด
อยากรู้ จำฉันได้อยู่ไหม คนที่เคยรักกันจำฉันได้บ้างไหม
เสื้อหนูคอวีมาก เท่สุดๆ
หรือวันเวลาพาเธอให้ลืมแล้วลืมหมดใจ
ว้ายตายแล้วลืมตามาเจอหน้าน้อง
แล้วใครที่เคยผูกพัน
โอ้เหมือนตุ๊กตาเลยอะ
หรือมีแค่ฉันที่จำขึ้นใจ
คือแบบอันคือนุนิวคืออยู่ในอดีตถูกปะ อ้าวตอนแรกเป็นรูปนุนิวไม่ใช่เหรอ
จำฉันได้อยู่ไหม คนที่เคยรักกันจำฉันได้บ้างไหม
อ้าว คือมีสองภพสองชาติถูกปะ
หรือวันเวลาพาเธอให้ลืมแล้วลืมหมดใจ
ใช่ไหมอะ ใช่แหละ
ใครที่เคยผูกพั
โอ้ชุดสวยมาก
น หรือมีแค่ฉันที่จำขึ้นใจ
แล้วเหมือนแบบว่าทุกอย่างกำลังจะพังแบบกำลังจะสลายไป ว้าว แล้วทำไมสวยขนาดนั้นอะ เดี๋ยวนะ คือเหมือนกับว่าอิงฟ้าฟังเพลงใช่ไหมที่แบบคือหนูนิวแต่งหนูนิวร้องหรือว่าหนูนิวเขียนอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ นึก คือฟังเนื้อเพลงฟังเพลงแล้วก็นึกถึงในอดีตอย่างเงี้ยเหรอ หรือเปล่าหรือเปล่าทุกคนทุกคนฉันไม่เคยดูเลยมีใครเขาตีความว่าอะไรบ้าง <laughs> ที่พูดไปเมื่อกี้ถูกหรือเปล่าถ้ามั่วขออภัยนะอันนี้แค่ดูจากแบบ ดูจากใน MV น่ะแล้วรู้สึกว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าก็คือ นึกถึงแล้วก็เหมือนก็คือนุนิวตั้งใจที่จะแต่งเพลงนี้ใช่ไหมให้นางเอกให้อิงฟ้าแล้วพอ เหมือนกับพอได้ให้ปุ๊บทุกอย่างก็แบบสลายไปอย่างเงี้ยหรอเฮ้ยไม่รู้ไม่รู้มั่วเอาแต่ยังไม่จบดูต่อ แต่หนูนิวน่ะอยู่โอ้ยดูสิข้างหลังมันพังลงมา
จำฉันได้อยู่ไหม
โอ
คน้ที่เคยรักกันจำฉันได้บ้างไหม
ชุดสวยมาก ผิวตาปากคือละมุนมาก
หรือวันเวลาพาเธอให้ลืมแล้วลืมหมดใจ
สียงแล้วยิ่งแล้วใหญ่
ลืมแล้วใครที่เคยผูกพัน
ว้าว จังหวะแบบ
หรือมีแค่ฉันที่จำขึ้นใจ
จังหวะช้อนตา อุ้ยสวยมาก อุ้ยทุกคนดี จริงๆแล้วว่าเพลงเนี้ยนับเป็นคือตั้งแต่หนูนิวเดบิวต์มาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพลงแบบสดใสสดใสล่าเริงที่แบบเหมาะกับนุนิวใช่ปะส่วนเนื้อเสียงที่แบบละมุนของนุนิวอ่ะก็คือเหมาะกับเพลงแบบนี้เหมือนกันนะคือแบบเพราะมากชอบมากมันกินใจอ่ะมันแบบ ว่าตอนฟังครั้งแรกอ่ะตอนฟังครั้งแรกเนาะตอนที่ออกมาใหม่ๆคือรู้สึกว่าแบบพอฟังอ่ะแล้วก็ตั้งใจฟังเนื้อเพลงใช่ปะแล้วก็ได้เสียงแบบนุนิวแบบเต็มๆแล้วรู้สึกว่าเสียงมันจะซึมอย่างเงี้ย ไม่รู้ใครเป็นบ้างอ่ะคือแต่เรารู้สึกอย่างนั้นแบบ เหมือนเสียงมันซึมผ่านว่าร่างกายคือแบบมันละมุนมันแบบมันเบาอ่ะมันแบบอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือเศร้าก่อนคือต่อให้ชีวิต happy คือฟังเพลงนี้แล้ว แต่พอดู MV ปุ๊บยิ้ม เพลงจะเศร้าแค่ไหนแต่ถ้าดู MV ปุ๊บยิ้มแล้วก็แบบ อึ้งในความสวย ฉากสวยอิงฟ้าสวยนุนิวสวยชุดสวย หล่อเลิศเท่ อวยเกินเฮ้ยแต่ว่าเพลงนี้ชอบมากจริงอะ เอาดีๆนะเอาตรงๆนะ เราชอบเพลงนี้ที่สุดแหละ เพราะว่า เราชอบเพลงเศร้า อะไม่รู้มีใครเป็นไหมแต่ว่าบางคนก็อาจจะแบบชอบเพลงแดนซ์อย่างงี้ใช่ปะแต่เราอะเป็นคนชอบแบบ เพลงเศร้าเพลงที่แบบ คืออยู่ดีๆก็นึกอยากจะทำ MV ก็คือเปิดเพลงเศร้านึกออกปะคือชอบเพลงแบบนี้อะชอบเพลงแบบนี้แล้ว MV สวยชุดสวยมาก ทำไมอะแล้วคือเลิศมากเลยนะแต่ละเพลงของนุนิวอะ คนที่มาเป็นนางเอก MV ให้อ่ะคือปังทุกคนเลยอ่ะคือเลิศมากดี ถึงจะมาช้าแต่มานะทุกคนใครที่ดู MV เพลงขึ้นใจไปแล้ว Unforgettable ก็มาดูด้วยกันอีกมาดูด้วยกันอีกดูได้อีกเรื่อยๆเราเชื่อว่าตั้งแต่เพลงออกมาจนถึงทุกวันนี้หลายๆคนก็ยังจะแบบคิดว่าน่าจะฟังวนกันเหมือนกันเป็นเพลงที่ฟังเราไม่เบื่อแล้วก็ ฟังแล้วมันสบายหู หรือว่าแบบ ช่วงไหนอยากจะพักอยากจะทำ MV สักครู่ก็เปิดเพลงขึ้นใจนึกออกปะเปิดเพลงขึ้นใจแล้วจำฉันได้อยู่ไหมเนี่ยแบบ บางทีแบบอยากจะคลายเครียดร้องไห้ไหมเปิดเพลงขึ้นใจจำฉันได้อยู่ไหม คนที่เคยรักกันนี่ ร้องไห้นี่ได้เหมือนกันเป็นการระบายความเครียด อยากจะแบบมีความสุขเปิด MV เห็นหน้าน้องมีความสุขฟังเพลงสบายอย่างเงี้ย เป็นเพลงเศร้าที่ครบใครที่ยังไม่ฟังไม่มีหรอก ก็เคยฟังกันหมดแล้วนะคะสำหรับ reaction เพลงขึ้นใจนะคะกับการกลับมาครั้งนี้ก็ฝากทุกคนด้วยนะติดตามหายไปนานแต่ก็ช่วงนี้พยายามจะกลับมาแล้วก็ทำคลิปลงให้ดูกันเรื่อยๆนะคะถ้าเกิดใครมีคลิปไหนที่อยากให้ reaction คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะเนื่องจากห่างหายไปนานแล้วคลิปมันมีจำนวนมหาศาลมากๆเลยนะคะถ้าใครอยากให้ทำคลิปไหน แบบด่วนๆก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูเนาะ นะคะหรืออาจจะไม่ใช่คลิปแบบไวๆนี้เอ๊ะใช้คำว่าอะไรดีอาจจะเป็นคลิปที่แบบเป็นคลิปก่อนหน้านี้สักพักหนึ่งแล้วในช่วงที่เฟิร์นหายไปแต่ว่าเอ้ยอยากดูจังเลยอยากดู reaction จังเลยอย่างเงี้ยก็มาพิมพ์บอกกันไว้ได้นะคะว่ามีคลิปอันนี้อันนี้นะคะอันนี้น่าดูนะคะมีรายการนี้นะมีอะไรอย่างเงี้ย พิมพ์มาคอมเมนต์มาเลยโอเคไหมคะอ่ะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ reaction หน้านะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนจำฉันได้อยู่ไหมก็ร้องอยู่แค่นี้แหละ บ๊ายบายเจอกันใหม่ค่ะ